ไคเซ็น ฮินะ ชิราชิ
สวัสดีค่ะ ช่องยูพะมิวเนาะซัมโปมิจิ Channel ですเดินเล่นไปกับยูพะมิวค่ะ
ตาเอ๋ วันนี้อาหารกลางวันของยูพะมิวคือ ไคเซ็น ฮินะ ชิราชินะคะ หรือว่าไคเซ็นดงนั่นเองนะคะ เป็นข้าวคล้ายๆกับซูชินะคะ แต่ว่าไม่ได้ปั้นเป็นก้อนๆนะคะ ทำมาจัดวางอยู่ในเบนโตะนะคะ แล้วก็ ข้าวจะอยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็บรรดาปลาสดทั้งหลาย กุ้งสด ปลาหมึกสด หอยสดนะคะ ก็จะอยู่ด้านบนนะคะ ก็จะมีทั้งกุ้งสดนะคะ ปลามาคุโระ แล้วก็ปลาไทยนะคะ ปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็มีแตงกวาด้วย แล้วก็มีไข่ม้วนญี่ปุ่นด้วยนะคะ แล้วก็มีปลาอุนากิด้วยนะคะ ปลาอุนากินี้ก็จะทำสุกแล้วผ่านการย่างมาแล้วนะคะ แล้วก็ สำคัญสุดจุดเด่นก็คือตรงใบชิโซะนะคะ จะมีอิคุระนะคะ ของโปรดยูพะมิวนะคะ ไข่ปลาแซลมอนนะคะ โปะอยู่ตรงกลางนะคะ ทุกอย่างก็คือรสชาติคล้ายๆกับซูชิเลยนะคะ แต่ว่ามันเป็นไคเซ็นดงนะคะ หรือว่าชื่อเต็มของเขาก็คือไคเซ็น ฮินะ ชิราชินะคะ ถ้าแปลเป็นไทยก็คือ ฮินะ ชิราชิ ก็คือ ซูชิทะเลนะคะ ข้าวหน้าซูชิทะเลนั่นเองนะคะ ก็จะเห็นว่ามีวาซาบิแล้วก็โชยุแถมมาให้อย่างละซองนะคะ สำหรับพระมิวแล้ว วาซาบิหนึ่งซองไม่พอนะคะ พระมิวก็จะมีต่างหากเก็บไว้ในตู้เย็นก็จะมาบีบเพิ่มนะคะ เป็นไคเซ็งดงที่อร่อยมากๆเลยค่ะ ยูพะมิวชอบทานไคเซ็งดงนะคะ หรือชื่ออย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ อาจจะเรียกยากนิดนึงนะคะ ก็คือไคเซ็ง ฮินะ ชิราชินั่นเองนะคะ ก็คือซูชิหน้า ข้าวหน้าซูชิทะเลนั่นเองนะคะ รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ แคลอรี่ต่ำนะคะ คนญี่ปุ่นชอบนิยมทานมากเลยนะคะ ยูพะมิวก็ชอบทานนะคะ เป็นมื้อกลางวันของพะมิวนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะ ทานอะไรได้ไม่ค่อยเยอะนะคะ ทานได้นิดหน่อยนะคะ ก็ไม่ได้ออกไปทำคลิปให้เพื่อนๆนะคะ ช่วงนี้ก็เลยทานอะไรก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ เห็นอิคุระไหมคะ ไข่ปลาแซลมอนนะคะ น่าทานมากๆเลยนะคะ ยูพะมิวชอบทานทุกอย่างที่อยู่ในกล่องนี้เลยนะคะ ข้าวก็จะเป็นลักษณะข้าวคล้ายๆกับข้าวปั้นซูชินั่นแหละค่ะ อย่างเดียวกันเลย ใส่ซูนะคะ ใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ รสชาติอร่อยมากค่ะ とっても美味しかったです。
ご覧いただきありがとうございました。またよろしくお願いします。ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ。